รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ มีลูทีนและวิตามินเอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น
สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการ TravelNote บันทึกท่องเที่ยวนะครับยังอยู่กับผมกล้าไกรพิษนั่นเองยังคงพาออกเดินทางกันต่อเลยนะครับตามเป้าหมายของเรานะฮะสิบหก วันการเดินทางครับกับประมาณ เจ็ด ประเทศนะมาดูกันซิว่าจะเก็บครบหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าตาม plan ก็ต้องต้องครบอยู่แล้วนะฮะถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเหน็บสักเท่าไหร่พวกเราก็จะลุย บุกป่าฝ่าดงไว้นะเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองนะครับตอนนี้เราขับกันมาถึงเมืองหลวงของประเทศเบลเยียมแล้วกับกรุงบรัสเซลส์นั่นเองนะครับแล้วก็เปิดภาพนะครับแล้วก็พาคุณผู้ชมมาพบกับจัตุรัสที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้แห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกด้วยจากองค์การยูเนสโกนั่นเองนะครับที่นี่คือ Grote Markt นะฮะหรือว่า Grand Place หรือ Grand Place whatever อะไรก็ได้นะครับเป็นภาษาดัชภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นตึกที่ค่อนข้างเอาไว้เหมือนน่าจะทำการค้าขายสมัยก่อน รวมถึง City Hall ศาลาว่าการนะครับผมแล้วก็ที่ทำการของกิลด์นะอาจจะประมาณว่าเป็นเป็นกระทรวงเป็นหน่วยงานเป็นกรมต่างๆ ที่เมื่อก่อนเขาคอยปกครองอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับผมตึกบางตึกเนี่ยสร้างตั้งแต่ปีประมาณ พันหกร้อย คุณผู้ชมเชื่อไหมแต่ว่าองค์การยูเนสโกเนี่ยมาให้เขาเป็นมรดกโลกประมาณปี พันเก้าร้อย คือยูเนสโกคงมาทีหลังนะแล้วก็เพิ่งว่าโอ้ตรงนี้มันสุดยอดจังเลย แล้วก็ผ่านไป สามร้อย ปี คือตึกเนี่ยยืนรอตำแหน่งเนี่ยมาแบบ สามร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งก็สวยจริงๆนะครับ มีแบบโอ้โหดูดิข้างบนมีรูปปั้นแบบน่าจะเป็นท่านหลอดหรือบุคคลสำคัญขี่ม้าทองอยู่ด้านบนที่ยอดด้วยนะครับผมก็เป็นหนึ่งจุดที่ควรจะเริ่มต้นนะครับผมก่อนจะเดินออกไป แลนด์มาร์คต่างๆ รอบๆเมืองบรัสเซลส์นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเรามาถึงหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆของบรัสเซลส์นะครับก็ดูจากผู้คนแล้วก็พอจะบอกได้นะครับว่าค่อนข้าง popular เลยทีเดียวสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับถ้าที่อิตาลีเนี่ยมีเทรวีให้ไปดูใช่ไหมครับที่เบลเยียมเนี่ยก็มี Manneken Pis นี่แหละครับก็คือเด็กยืนปัสสาวะอยู่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนก็แห่มาถ่ายรูปกันนะครับจนไม่มีที่จะยืนเลยด้วยซ้ำนะครับผมมี สองความเชื่อนะครับเรื่องแรกเลยนะครับบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยดันไปเผลอยืนฉี่ใส่ หน้าประตูบ้านแม่มดในสมัยก่อนนะครับแม่มดเขาก็เลยสาปเด็กคนนี้ว่าจะต้องมีอิริยาบถในการถ่ายปัสสาวะแบบนี้อยู่ตลอดเวลาสาปส่งเลยนะ อีกความเชื่อหนึ่งนะครับคือเด็กคนนี้เนี่ยเขาเป็นฮีโร่คือเขาไปยืนฉี่ ลดฉนวนระเบิดที่กำลังจะทำให้เกิดภัยพิบัติมหาศาลความเสียหายมหาศาลอะไรแบบนี้นะครับปรากฏว่าฉี่ของเด็กคนนี้มันไปดับฉนวนระเบิดระเบิดมันก็เลยไม่ประจุปะทุออกมานะครับมันก็เลยทำให้ชาวเมืองผู้คนเนี่ยปลอดภัยนะมันก็เลยทำให้มีคนปั้นรูปเด็กนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับตัวจริงเนี่ยจะอยู่ใน museum ที่เมืองบรัสเซลส์นี้นะครับผมแต่เนี้ยก็คือเหมือนทำจำลองขึ้นมาเพื่อให้คนมาถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าตัว original เนี่ยมันถูกล็อกไว้สวยงามแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวเราไป create มุมถ่ายรูปกันนะครับบางคนเขาก็จะยืนอ้าปากนะ <laughs> คล้ายๆที่เมอร์ไลออนที่สิงคโปร์นะครับให้เด็กเขาหยอดน้ำแบบนี้เข้าปากตัวเองนั่นเองฮะ และที่ไม่มาไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือกรองปลาสเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ที่บรัสเซลส์นะก็จะมีที่บรูชด้วยนะครับผมที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วมีอีกชื่อนึงก็คือ Grote Market นะครับผมก็เป็นตลาดกลางนั่นแหละนะครับหรือ Markt Square นะครับผมตรงนี้จะมีหอระฆังนะครับที่ ดังเงี่ยงๆอยู่แทบตลอดเวลาเลยนะครับผมสามารถเดินมาแล้วก็ชมความงามของตัวตึกที่คลาสสิกได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยของกินเยอะมากยิ่งมาช่วงคริสต์มาสก็นะขายกันเต็มไปหมดเลยนะครับด้านข้างนี่ก็มี museum มี experience ให้เข้าไปศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับของเมืองเก่าแก่อย่างเมืองบรูชแห่งนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีร้านอาหารคาเฟ่สวยๆด้านรอบข้างเต็มหมดเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเลือกสักร้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรทานกันสักแป๊บหนึ่งเพื่อหลบหนาวเติมความอุ่นนะฮะแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ผมพาเดินเล่นมาถึงริมแม่น้ำเชลต์นะครับผมซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลจากฝรั่งเศสไปเบลเยียมและไปทางตอนใต้ของเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับก็เป็นสายสำคัญเลยแหละของที่แอนต์เวิร์ปแห่งนี้นะครับแอนต์เวิร์ปจริงๆเป็นเมืองท่าแล้วก็มีท่าเรือมี port ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับดังนั้นเวลาที่เรือใหญ่เนี่ยเขาขนส่งสินค้ากันนะครับถ้าเกิดสร้างสะพานขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาแล้วการจราจรติดขัดก็ได้นะครับแล้วต้องมีเขาเรียกอะไรมาเปิดปิดสะพานก็เสียเวลาอีกนะครับผมเขาก็เลยให้คนเนี่ยสัญจรไปมานะครับด้วยการทำอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำไปเลยนะครับเวลาจะเดินข้ามไปทางสองฝั่งของเมืองแอนต์เวิร์ปเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมอุโมงค์นี้ชื่อว่าเซนต์แอนนาทันเนลนะครับแม้แต่จักรยานยังเข้าไปได้เลยเห็นไหมฮะเห็นกันแบบสดๆร้อนๆนะครับหรือแม้แต่คนก็สามารถเดินลอดใต้อุโมงค์ได้ด้วยนะครับเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือเป็นบันไดเลื่อนที่ทำจากไม้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถเคลื่อนไปได้ไงปกติมันก็จะเป็นแบบเป็นยางเป็นเหล็กสแตนเลสใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นพื้นดำๆนะเดี๋ยวดูว่าบันไดเลื่อนที่นี่จะสวยงามขนาดไหนครับไปครับ พอข้ามเรือกลับมาฝั่งนี้นะครับผมขอเรียกว่าฝั่งพระนครของแอนเวิร์ปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรมากมายให้ดูนะครับผมก็จะได้พบกับ Historic Landmark นะครับหรือว่า หนึ่ง จุดที่เป็นจุดประวัติศาสตร์เลยนะครับ นั่นคือ Het Steen นะฮะหรือว่า The Stone นั่นเองเป็นป้อมปราการเลยครับ ในเมืองของเบลเยียมเนี่ยเวลาที่อยู่ริมน้ำหรือว่าในจุดยุทธศาสตร์เนี่ยก็จะมีป้อมปราการแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันนะครับเขาก็นำมาทำเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับให้เด็กๆได้มาเรียนรู้กันก็มันจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบหินนะเพราะว่ามันก็จะเป็นป้อมใช่ไหมมันต้องแข็งแรงสมัยนั้นนะครับเอาไว้แบบเออสามารถโดนลูกปืนใหญ่ได้เลยแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปชิลๆริมแม่น้ำได้ครับ ถัดมาไม่ไกลนะครับก็จะมี Grote Markt นะครับก็เป็นจัตุรัสที่อยู่ตรงกลางนะครับหรือว่า Great Market นั่นแหละนะครับซึ่งก็มีนะมันก็คล้ายๆกันทุกเมืองของเบลเยียมนะครับที่จะเป็นร้านขายของร้านข้าวเนี่ยอยู่รอบๆนะครับเราตรงกลางก็จะเป็นตลาดโดยเฉพาะมาช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะครับแต่พวกเราก็เดินกันจนอิ่มละนะมาหลายเมืองแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปปฏิบัติภารกิจถัดไปนะครับแต่ว่าก็สามารถเดินเล่นได้เป็นหนึ่งจัตุรัสนะครับที่รู้สึกว่าเดินมาแล้วก็อลังการนะแต่หนึ่งแลนด์มาร์คที่มาแล้วอย่าลืมเดินไปชมก็แล้วกันนะครับนั่นคือรูปปั้นของเนโรและก็พาตราเช่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเด็กน้อยกับสุนัขของเขานะครับกับนิยายการแต่งขึ้นมานะครับเป็นนิยายเด็กนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับไปดูกันว่าน่ารักขนาดไหนครับด้านนู้นครับ มีนักเขียนคนหนึ่งที่เราต้องรู้จักกันก่อนนะครับนามปากกาเขาคืออุยด้านะครับหรือชื่อจริงเขาคือหลุยส์มารีเดลาคามีนั่นเองครับผมอุยด้าเนี่ยเขาเขียนนิยายเด็กนะครับแล้วมีหนึ่งเรื่องที่โด่งดังมากๆเลยนะครับก็คือ A Dog of Flanders นั่นเองครับในเรื่องมีเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อเนโรนะครับแล้วก็สุนัข ตัวโปรดของเขานะครับชื่อพาทราเช่นะฮะมันมีเรื่องราวที่น่ารักกว่านั้นนะก็ลองไปติดตามกันดูได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนจะไม่ได้ดังที่บ้านเรามากแต่ว่าเขาบอกว่าญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยรัสเซียอะไรเงี้ยโอ้โหเด็กๆชอบมากกรี๊ดกร๊าดมากๆเลยนะครับแล้วเรื่องมันเกิดในแอนเวิร์ปไงเขาก็เลยมาสร้างนะครับเป็นรูปปั้นแบบนี้เป็นหินอ่อนที่สวยงามมากๆนะครับเพราะว่าในเรื่องมันแข็งใช่ไหมโดนน้ำแข็งเลยแบบนี้ก็เลยสร้างความน่ารักของเขาไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ดูสินะเหมือนมีเอาผ้าห่มมาห่มให้แล้วนะครับโดยใช้พื้นปูนเนี่ยนะฮะห่มไปให้นะครับก็เขาบอกว่าคนชอบมาถ่ายรูปกันครับ
สนับสนุนโดย
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ มีลูทีนและวิตามินเอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น
โรงแรมเดอะยามาภูเก็ต หาดกะตะ Facbbook เดอะยามาภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดตังถั่งเช่าและวิตามินซี เอ พลัส คอดี้
เช้าวันใหม่กับประเทศใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ สี่ ของการเดินทางของเราแล้วนะครับ นี่คือประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ หลังจากที่ออกมาจากแอนเวิร์ปนะครับขับรถมาประมาณเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเมืองรอตเทอร์ดัมแล้วนะครับผมเป็นหนึ่งเมืองที่มีแม่น้ำผ่ากลางด้วยนะครับ เป็นเมืองที่มีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ มีสะพานสวยๆ และก็มีสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นที่พักของเราเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะ เราก็มานอนที่นี่เลยนะ House that look like a cube นะครับ คือบ้านทรงลูกเต๋าลูกบาศก์เนี่ยนะฮะสี่เหลี่ยมๆนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้ตั้งแบบตรงๆด้วยนะ มันตั้งแบบตะแคงเอียงกระเทเล่ด้วยนะครับ แล้วเขาสามารถทำที่พักแล้วก็เป็นบ้านคนอยู่ในนี้ได้นะครับ ซึ่งวิวสวยจริงๆนะครับ ก็เดินเล่นถ่ายรูปได้นะครับ และตรงนี้เป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์ด้วยนะครับ ในการที่เราจะเริ่มออกเดินทางเดินเล่นในเมืองรอตเทอร์ดัมนั่นเอง เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆสำคัญสำคัญก็จะอยู่ใกล้ Cube House แห่งนี้ทั้งหมดเลยครับ และวิวจากที่พักของเรานะครับก็สามารถเห็นวิวของท่าเรือเก่าได้ด้วยนะครับท่าเรือเก่าแห่งนี้เรียกว่า Oude Haven นะครับผมหรือว่า Old Haven นั่นเองครับผมแต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมเขาก็เลยเหมือนพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้กลายเป็นห้องพักไปชมวิวริมแม่น้ำนะครับผมรวมถึงมีร้านผับบาร์เนี่ยก็มาเปิดนะครับและอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์กนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันคือแทบไม่ต้องเดินเลยนะครับถ้ามาพักที่ Cube House นะครับผมนั่นก็คือ Witte Huis นะครับหรือว่า White House นั่นเองนี่เป็นอาคารสูงแห่งแรกนะครับในยุโรปเลยก็ได้ไม่ใช่แค่รอตเทอร์ดัมนะเขาบอกว่าเป็นภาษาดัชเขาเรียกว่า Hoogbouw นะฮะหรือว่าอาคาร High Rise นะครับซึ่งสูง สิบ ชั้นนะครับเขาบอกว่าสร้างขึ้นมาเป็นอาคารแรกๆเลยในโซนทวีปยุโรปทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นมันเป็นตึกที่ทางการของเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ให้เกียรติมากๆแล้วก็ยกให้เป็นเหมือนสมบัติพัสถานแห่งชาติไปแล้วนะครับผมห้ามใครมาแตะต้องนะซึ่งเป็นตึกที่รอดมาจากสงครามโลกครั้งที่สองสมัยที่เยอรมันเนี่ยเอาระเบิดมาลงค่อนข้างสวยงามเดินไปถ่ายรูปได้ครับ บอกแล้วที่พักผมเนี่ยจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับ เดินมาไม่ถึง สอง นาทีนะครับ เข้ามาที่ตลาดกลางของเขานะครับ ที่นี่เรียกว่า Markthal หรือว่า Market Hall นั่นเองนะครับ ก็เป็นตลาดในร่มเนาะเหมาะมากๆกับเมืองหนาวแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าหิมะตกพายุหิมะเข้าอากาศหนาวเหน็บแค่ไหน ก็สามารถเข้ามาเดินซื้อหาของกินได้นะครับเพราะว่าของอร่อยอยู่ในนี้เพียบเลยนะฮะมีหลายซอยหลายซอกมากนะครับ แล้วก็ร้านแบรนด์ดังๆ ก็มาเปิดในนี้ด้วยนะครับ จริงๆอาคารนี้เนี่ยเป็นอาคารที่ทำขึ้นมานะครับ เจาะตรงกลางเป็นตลาด แต่ว่ารอบๆ ด้านข้างเนี่ยก็ยังเป็นที่พักอาศัยเป็น resident นะครับก็มีคนอาศัยอยู่นะครับเขาก็มาซื้ออยู่กันนะรวมถึงแบ่งพื้นที่บางส่วนเนี่ยก็ให้เช่าออฟฟิศทำเป็นสำนักงานด้วยนะครับสำหรับอาคารแห่งนี้นะครับพระราชินีของเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เสด็จมาเปิดด้วยนะครับอาคารก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าเป็นอาคารที่ดีไซน์สวยดูสิครับเก๋มากๆนะครับแล้วต้องต้องบอกว่าในวงการสถาปนิกนี่ต้องยกมือแล้วลุกขึ้นปรบมือให้กับอาคารแห่งนี้เลยนี่คือ Markthal ครับ คุณผู้ชมครับและพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับนั่นก็คือ Museum Beelden aan Zee นั่นเองครับซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Museum by the Sea อย่างที่บอกเลยนะครับคือเป็นพิพิธภัณฑ์ Contemporary Art ที่อยู่ริมทะเลนั่นเองที่เมืองเดอะเฮกนะครับแล้วก็พิเศษมากๆนะครับโชคดีที่คราวนี้เรามาเดินเข้ามาปุ๊บนะครับก็พบกับความอลังการนี้นะครับรวมถึงประติมากรรมที่อยู่ด้านหลังผมนี้นั่นเองนะครับเป็นผลงานของเอลมาเทรงค์วอเตอร์นะครับเป็นชาวออสเตรีย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเขาก็จัดแสดงผลงานของเธอพอดีนะครับก็อยู่บริเวณนี้นะครับในธีม Garden of Earthly Delights นะครับก็คือประมาณว่าแบบความงามของโลกใบนี้นะครับเป็นสวนแห่งความงามของโลกใบนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองก็สามารถเข้ามาชมกันได้ ถ้าเกิดว่าแวะมาที่ The Hague นะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน อาจจะมี exhibition อื่นวนมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ครั้งนี้เป็นแบบนี้คราวหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะครับผมกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั่นเอง Museum Beelden aan Zee ครับ ในที่สุดเราก็มาถึงเมืองในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่น่ารักมาก ๆ เลยทางตอนเหนือนะครับอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับผม แล้วก็ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะที่นี่ครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับคือเป็นเมืองที่ไม่มีถนน เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีถนนนะครับ ดังนั้นถ้าจะมาที่นี่ต้องนั่งเรือนะฮะนั่งเรือแบบนี้แบบนักท่องเที่ยวที่เขามากันนะครับผมรวมถึงการปั่นจักรยานหรือไม่ก็เดินเท้านั่นเองนะฮะเราสามารถเช่าเรือท่องเที่ยวแบบนี้ได้ด้วยนะครับ สังเกตหนึ่งอย่างเลยนะครับว่าถึงแล้วคือหลังคาบ้านเนี่ยเขาจะทำจากตัวกกนะครับแล้วก็เรื่องของพวกแบบเออหญ้านะเป็นหลังคาแบบนั้น ซึ่งเป็นแบบโบราณมากๆเลยนะฮะก็จะเห็นเลยนะว่าจะมีอยู่ที่กีทอนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านคาเฟ่สวยๆนะครับมีเรือแบบนี้ให้เช่าทั้งๆที่เป็นเรือท่องเที่ยวที่แบบมีคนขับให้ หรือว่าขับเองก็ได้ แต่ถ้าขับเองคุณก็ต้องมีใบ cert เนาะที่แบบคุณสามารถเอ่อ handle เรือได้แล้วก็ไม่ไปชนที่ไหนไม่ไปทำความเดือดร้อนอะไรแบบนี้ก็สามารถได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีค่าบริการหรือว่าราคาที่แตกต่างกันออกไป แต่แนะนำว่าถ้ามาแล้วก็มากินอาหารเย็นที่นี่ริมคลองแบบนี้นะครับ รวมถึงอาจจะนอนค้างคืนก็ได้ มันมีบ้านพักบ้านเช่าที่สามารถนอนแล้วมีระเบียงบ้านแล้วเดินออกมาแบบริมแม่น้ำแบบนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ซามูไร Wi-Fi The world is your
นี่ถือว่าเป็นจุดชมวิวนะครับที่ต้องบอกว่าสวยที่สุดแล้วนะฮะในเนเธอร์แลนด์เลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าแวะมาแถวอัมสเตอร์ดัมอย่าลืมขับรถเลยขึ้นมาหรือว่านั่งรถเลยขึ้นมานะครับเพื่อมาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองนะครับกับ Zaanse Schans นะฮะก็คือเป็นหมู่บ้านที่บอกเล่าเรื่องราววัฒนธรรมนะครับที่เข้มข้นที่สุดละของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับผมสามารถมาเดินเล่นได้นะครับริมแม่น้ำซานส์แบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีร้านขายของนะครับที่แสดงงานฝีมือพื้นเมืองแบบจริง ๆ เลยนะแบบโหท้องถิ่นพื้นถิ่นมากๆเลยของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีร้านอาหารที่เป็นอาหาร local จริง ๆ ด้วยนะฮะก็สามารถเดินเข้าไปชมได้เดินเล่นกันได้ สำหรับการร่องเรือเที่ยวนะครับหรือว่า boat cruise นะครับ boat tour เนี่ยนะที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะตรงนี้คือต้องอ่านรีวิวดีๆนะครับเออที่นั่งสบายบริการดีอะไรแบบนี้แล้วก็ราคาไม่แพงประหยัดที่สุดแล้วนะครับ ที่อัมสเตอร์ดัมนะครับมีหนึ่ง exhibition ที่กล้าคัดมาแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็เหมาะกับการเข้าไปถ่ายรูปมากๆเลยนะครับก็คือที่นี่นั่นเอง Fabrique des Lumières นั่นเองนะครับผมที่เหมือนดัดแปลงโกดังหรือว่าโรงงานเก่านะครับเอาผนังทุกมุมเอาพื้นทุกองศานะฮะทุกกระเบียดนิ้วเนี่ยนะมายิงแสงโปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับผมเพื่อเอางาน art เนี่ยไปแสดงบนนั้นนั่นเองโดยงาน art ที่กุสตาฟกลิมต์นะครับผมซึ่งเขาก็เป็นนักวาดรูปนะครับชาวออสเตรียนะครับผมซึ่งอยู่ที่เวียนนาศิลปินท่านนี้นะเน้นส่วนใหญ่เลยนะครับคือภาพวาดของรูปสุภาพสตรีที่เซ็กซี่มากๆนะครับจนคนในสมัยนั้นก็ยกให้ว่าเป็นแบบเหมือนเป็นภาพวาดที่ erotic แปลกๆที่สุดในยุคแห่งยุคเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านสีลมไทยบรัสเซอรี่นั่นเองนะครับร้านอาหารไทยที่เท่ cool และเก๋มากๆเลยนะครับอยู่กลางกรุงอัมสเตอร์ดัมเลยละกันนะครับตอนนี้อยู่กับพี่ที่เป็นเจ้าของเลยด้วยนะครับทักทายกันเลยดีกว่าพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้าครับผมยินดีต้อนรับพี่ก้าสู่อัมสเตอร์ดัมแล้วก็ทีมงานน้องๆนะครับยินเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้ดูแลแล้วก็ต้อนรับครับผม
โอ้ ครับผมขอบคุณมากเลยครับให้พี่บอยแนะนำตัวทักทายคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ครับผม สวัสดีครับพี่บอยครับผมเจ้าของร้านสีลมไทยบรัสเซอรี่กรุงอัมสเตอร์ดัมครับผม
โอเคนะวันนี้ก็ต้อนรับเราด้วยโอ้โหเมนูอลังการและเครื่องดื่มเต็มไปหมดเลย
ครับผม ใช่ ใช่ถูกต้องครับผม
ก่อนจะสอบถามเรื่องราวว่ากว่าจะเป็นร้านนี้ได้ยังไงให้พี่บอยแนะนำมีอันไหนก่อนบ้างครับแนะนำก่อนเลยอันไหนที่เป็น signature
ได้เลย จริงๆแล้ว signature ของเรามีเยอะมากเลยจริงๆวันนี้คัดมาให้ให้ห้าจานเด็ดๆก็คือมัสมั่นขาแก่นี่คือตุ๋นใช้เวลาตุ๋นเป็นวันนะครับจะนุ่มมากแล้วก็ลาบเป็ดก็คือจะลาบแบบอีสานเลยแล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่เครื่องครบแซ่บๆอันนี้
ครับ ครับ
signature เลยอันนี้เป็น ข้าวผัดรถไฟมันจะออกเขาเรียกว่าเพลง pinky fried rice
สุดท้ายแล้วให้พี่บอยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยอยากให้เชิญชวนมาทานทั้งทั้งสองสาขาก็ได้รวมถึงสีลมไทยบรัสเซอรี่หน่อย
ครับผมยังไงก็
อยู่ตรงไหนอย่างไร
ฝากขอบคุณพี่ก้าแล้วก็ทีมงานนะครับที่มา ทำรายการวันนี้ก็ยินดีต้อนรับขอฝากร้านเบิร์ดไทยรีสอร์ทที่เซไดเปิดมาจะสามสิบปีเป็นร้านอาหารไทย traditional ครับผมอยู่ในไชน่าทาวน์ส่วนสีลมก็จะเป็นอีก ระดับหนึ่งเป็น fine dining แต่ว่าร้านหรูแต่อาหารแบบเถื่อนมาก เถื่อนได้ใจมาก ก็มีลาบซกเล็กมีอะไรหมด มีส้มตำถาดมีเมี่ยงปลาเผาอย่างเงี้ย ถ้าอยากทานอาหารอะไรแปลกๆ ก็มาที่สีลมไทยบาสรีนะครับ อยู่ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลย
ก็ถ้าเกิดว่ามาอัมสเตอร์ดัมก็อย่าลืมอุดหนุนแล้วกันนะครับกับร้านซีโร่ไข่แบตเตอรี่นั่นเองวันนี้ขอบคุณคุณบอยมากๆเลยครับคุณบอยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณก้ามากเลยขอบคุณครับที่ให้สนุกเดินทางปลอดภัยนะครับ
ได้เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปโลโฟเทนอีกแล้วก็ไปฟินแลนด์
ครับผมใช่เที่ยวให้สนุกนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ใจผมเริ่มสั่นแล้วกับแก้วนี้
ครับผม
อ่าเซ็กซี่สีลม
เซ็กซี่สีลมครับผม ต้องลองนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ผมได้รับการสนับสนุนนะฮะจาก Samurai Wi-Fi นะครับผมซึ่งยิ่งสะดวกขึ้นไปอีกนะครับหลายๆคนอาจจะอยากเที่ยวแบบ Travel Light มากขึ้นนะครับผมและใช้สมาร์ทโฟนรุ่นที่ support eSIM นะครับสุดยอดมากๆคุณผู้ชมเราสามารถสมัครเข้าไปใช่ไหมครับหรือว่าใช้บริการของ Samurai Wi-Fi นะครับเขาจะส่งเมลกลับมาจะมี คิว อาร์ Code ส่งมาในอีเมลด้วยหรือวิธีการลงทะเบียน eSIM แบบละเอียดนะฮะเราก็แค่สแกน คิว อาร์ Code นั้นนะครับหรือว่าทำตามเมนูหรือว่าคู่มือนั้นปุ๊บ set up เครื่องของเราเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใส่ซิมใหม่หรือไม่ต้องมาแชร์ hotspot อะไรอีกแล้วนะฮะขอบคุณ Samurai Wi-Fi ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน โครงการที่จัดอบรมเกี่ยวกับวิชาชีพด้านช่างฝีมือในสาขาต่างๆ เพื่อให้คนในชุมชนได้นำวิชาความรู้ไปใช้ประโยชน์ และเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชนครับ ซึ่งในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ซึ่งจะเป็นกิจการอะไรนั้น ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่สมหวังที่ร้านสมหวังและสมจิตการช่างตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ที่ได้รับการฝึกอบรมจากโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนจนได้รับความรู้มาต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพทำให้มีรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวครับ สวัสดีครับพี่สมหวังครับ
ครับสวัสดีครับผมสมหวังอุ่นถิ่นครับ
ก่อนมาเข้าร่วมโครงการนี้คุณพี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ทำสวนทำไร่ครับพอดีว่าผมก็ได้ซ่อมเครื่องยนต์นิดๆหน่อยๆครับ พอได้ครับแล้วก็ได้มาเจอโครงการนี้
และคุณพี่สมหวังรู้จักโครงการนี้ได้ยังไงครับ
คุณครูประการมาจากเทคนิคปัวได้ชวนผมได้ร่วมโครงการนี้ครับ
และในช่วงโควิด สิบเก้า มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
และได้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ได้นิดๆหน่อยๆบางครั้งก็ไม่มีครับ
และเราได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ได้ความรู้ในการซ่อมรถแล้วก็ได้เงินมาประกอบอาชีพเปิดร้านครับ
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สามพัน หรือ ห้าพัน ครับตั้งแต่โครงการออมสินมาสนับสนุน
และเรามีแผนต่อยอดในอนาคตบ้างไหมครับ
ผมจะขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาคนในหมู่บ้านมาช่วยงานจะได้มีรายได้เหมือนผมครับขอขอบคุณธนาคารออมสินที่มาสนับสนุนผม ที่มีอาชีพรายได้ และ มีร้านวันนี้ครับ
ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับ ขอขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม